ทำสิ่งที่ชอบแล้วจะประสบความสำเร็จจริงเหรอครับ สมมุติว่าวันนี้ผมบอกว่าผมอยากจะลดความอ้วนครับ แต่ผมเนี่ยชอบกินหมูสามชั้น ผมชอบกินชาบูฮะ ผมกินอาหารวันละห้ามื้อครับ มันจะลดไหมฮะ ผมไม่ชอบออกกำลังกายด้วยเนี่ย แล้วน้ำหนักมันจะลดไหมฮะ มันก็ไม่ลดถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับชอบหรือไม่ชอบฮะ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณต้องทำเนี่ย มันจำเป็นต้องทำเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จหรือเปล่าครับ คุณบอกว่าคุณอยากขึ้นเป็นหัวหน้าครับ แต่การขึ้นเป็นหัวหน้าเนี่ย เป็นผู้จัดการแผนกเนี่ย เรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญ คุณบอกว่าคุณไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษฮะ แต่มันจำเป็นต้องทำครับ เพื่อจะทำให้คุณก้าวขึ้นเป็นหัวหน้าได้ครับ สมมุติบริษัทเขาบอกว่าคุณเนี่ยจะเป็นหัวหน้าได้นะ คุณต้องไป take คอร์ส เอ็ม บี เอ คุณต้องมีปริญญา เอ็ม บี เอ เนี่ย ไม่ชอบคุณก็ต้องทำฮะ คุณก็ต้องไปเรียนคอร์ส เอ็ม บี เอ คุณก็ต้องจบมา เพื่อให้คุณสามารถขึ้นเป็นหัวหน้าได้ครับ สมมุติบริษัทบอกว่าคุณจะขึ้นเป็นหัวหน้าได้นะ คุณต้องมีปริญญา เอ็ม บี เอ คุณต้องรู้วิธีบริหารคนฮะ คุณไม่ชอบคุณก็ต้องทำฮะ คุณก็ต้องไป take คอร์ส เอ็ม บี เอ คุณก็ต้องจบ เอาปริญญา เอ็ม บี เอ มาโชว์ให้บริษัท เพื่อคุณจะได้ก้าวขึ้นเป็นหัวหน้าได้ครับ ดังนั้นเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบหรือไม่ชอบนะ แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งนั้นเนี่ยมันจำเป็นต้องทำไหมเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จได้ครับ วันนี้คุณอยากจะได้เป้าหมายเรื่องการขาย คุณอยากจะได้ยอดธุรกิจ คุณอยากจะรวยเนี่ย คุณอาจจะไม่ชอบเรื่องการขาย แต่คุณจำเป็นต้องทำครับ คุณไม่ชอบคุณจำเป็นต้องทำ คุณก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องทักษะการขายมา เพื่อคุณจะได้เอาทักษะตรงนี้ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ครับ คอมเมนต์ตอบผมมาหน่อยสิครับว่าวันนี้คุณมีสิ่งอะไรบ้างนะ ที่คุณจำเป็นต้องทำเนี่ย แม้คุณจะไม่ชอบก็ตาม แต่คุณต้องทำเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จครับ มีอะไรบ้างครับ หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้แบบนี้ครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ และทุกวันเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ